อืม คิดถึงจะตายแล้วรักนายจัง
ผมก็รักพี่
หืม เออคุณเป็นใครคะ
พ่อผมเอง
พ่อเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ <laughs>
อ๋อ อืม เออ เออเออสวัสดีค่ะคุณอาฉันคือเหลียงเฉิน
เอ๊ะ เรียกอาแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังเรียกพ่ออยู่เลยนี่
ฮะตกลงฉันควรเรียกอะไรอะ
<laughs> ลูกสะใภ้
ฮะ
<laughs> ดูสิลูกสะใภ้ของพ่อเถนตรงดีจริงๆฮะ
เมื่อกี้เหมือนมีคนบอกว่าตัวเองไม่ใช่แฟนคลับเหลียงเฉินนี่ ฮะ
ใช่แล้วพ่อไม่ใช่แฟนคลับหรอกนะพ่อเป็น พ่อสามีต่างหากใช่ไหม
เออ เดี๋ยวเช็ดให้นายหน่อย
ฮะ
เดี๋ยว อย่าขยับนะเอ้ย
ฮะ
พอดีเลยเป็นแบบที่พ่อต้องการเลย พ่อบอกให้นะพ่อนะ จะถ่ายรูปสักสองสามใบไปให้แม่ของลูกจะได้ไม่ว่ากลับเมืองจีนทั้งทีไม่ทำอะไรมาเลยมามามา มามา ใกล้ๆหน่อย นั่นแหละดีมากดีเด็กดีอ่า อ่าเอ้ยลูกจริงมามามาสองคนเลยมา เออโอเค ดีดีมากนั่นแหละมามาเปลี่ยนมุมบ้างมาเออดี อ่านั่นแหละ แม่ ดูดีจริงๆ <laughs> ดูดี แม่ดูสิ นี่มันกิ่งทองใบหยกชัดๆเลยอะ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。